สวัสดีครับคุณพ่อครับ เห็นคุณพ่อเคยพูดว่า คุณพ่อมีความภูมิใจ เวลาที่ไปซื้อพวงมาลัย ดอกมะลิ มาขึ้นกรรมฐานนั้น คุณพ่อภูมิใจอย่างไรครับ
ภูมิใจในข้อปฏิบัติผิดของตน ซึ่งผิดโดยสิ้นเชิงนะ เพราะว่าในการปฏิบัติธรรมของสมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่มีพิธีรีตองไม่ไม่มีรูปแบบตอนนี้เราก็เดินทางจากปราจีนบุรีเนี่ยนะมีพ่อแม่มาด้วย แล้วก็ลูกมาด้วยขับรถมาก็จอดที่วัดแห่งหนึ่งมีชื่อเสียงมากเลยก็ไปกราบพระอาจารย์บอกว่าก็ผมอยากจะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานท่านก็บอกว่า พรุ่งนี้ยัง โยมโยมพรุ่งนี้โยมไปซื้อ พวงมาลัยดอกมะลิมาขึ้นกรรมฐานกับอาตมา แล้วปฏิบัติเสร็จเจ็ดวันก็เอาอีกอะ ไปซื้อพวงมาลัยดอกมะลิจากแม่ชีมาลากรรมฐานจาก จากจากจากอาตมาพระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสให้ใครเลยว่าถ้าจะมา มา มาพูดคุยธรรมะกับพระผู้มีพระภาคเจ้านะจะต้องไปซื้อมาขึ้นมาออกกรรมฐานเนี่ย ผิดโดยสิ้นเชิงและเป็นการกล่าวตู่พระตถาคตนึกว่าทำอย่างนั้นดีเหรอ กล่าวตู่พระตถาคตนี่ตายแล้วจะไปไหนอ่ะพอโทแล้วท่านถามนี่พูดตรงๆไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์นะเราไม่ได้เอ่ยชื่อ เออเราก็เคารพท่านอ่ะแต่ท่านสอนผิดอ่ะระหว่างครูบาอาจารย์กับพระพุทธเจ้าเราจะเลือกเอาใครอ่ะ ถ้าท่านสอนไม่ตรงกับพระพุทธเจ้าตรัสสอน เราก็ต้องมาแก้ไขมาต้องชี้แจงบอกเนี่ยท่านสอนผมไม่ถูกอ่ะแล้วเงียบไว้เหรอไม่บอกเพื่อนผู้ร่วมทุกข์ให้รู้เหรอ ไม่ใช่ มาขึ้นกรรมฐานออกกรรมฐานไม่มีไม่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อเป็น โยมไปซื้อชุดขาวจากแม่ชีมาเปลี่ยน ปะโถ มีผู้คนไปไปเฝ้าพระพุทธเจ้าท่านตรัสแสดงธรรม ให้เข้าใจว่าพิจารณารูปนามอย่างไรเขาพิจารณาทันทีขณะฟังบรรลุเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ก็ยังมีมากมายไม่มีพิธีรีตองแล้วนี่ท่านถามบอกโยมเดินเป็นไหม เอ๊ะเราก็สงสัยเอ๊ะทำไม นี่นี่แล้วท่านลุกขึ้นเดินให้ดูเลยนะนี่นี่นี่เขาเดินอย่างนี้นี่ยกหนอย่างหนอ เหยียบหนอช้าๆแบบนี้ปะโถ ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าไหมท่านบอกให้ปฏิบัติเป็นปกติท่านตรัสให้ปฏิบัติเป็นปกติแล้วนี่มาทำช้าๆแบบตีนแมวย่องเบาไม่มีในพระไตรปิฎก แล้วมาสอนกันได้ยังไงเราต้องพูดไม่พูดเพื่อนชาวพุทธก็ปฏิบัติผิดกันอยู่ต่อๆไป โยมเดินเป็นไหมเดินให้ดูนี่เขาเดินกันอย่างนี้เขาเรียกว่าเดินกรรมฐานเฮ้อ เออถ้าเดินเดินปกตินี่ไม่ใช่อ่ะ แล้วท่านเดินจงกรมพระในสมัยพุทธกาลท่านเดินจงกรมท่านก็เดินปกติเดินเพื่อเปลื้องความคลานกายแล้วพิจารณารูปนามควบคู่ไปด้วยไม่มีอะไรจะมามักค่อยยกยกค่อยค่อยอย่าง อะไรนะไม่มีเป็นการโกหกในส่วนแห่งอิริยาบถพระไตรปิฎกเล่มหกสิบเจ็ดหน้าห้าเจ็ดแปดบรรทัดห้าจากล่างอ่ะปะโถไปอ่านพระ พระไตรปิฎกมหาปเทสสูตรฟังจากใครแล้วมาเทียบในพระสูตรสอบสวนในพระวินัยถ้าเทียบไม่ได้เธอทั้งหลายจงทิ้งคำนี้เสียทีเดียวนั่นไม่ใช่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กดมือถือมหาสติปัฏฐานสูตร ภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มสิบสี่หน้าสองห้าเก้า ท่านปฏิบัติกันเป็นปกติไม่มีหลับตาไม่มีเดินช้าๆจะตักน้ำก็คอยจวงก็ยกหนอ ตักหนอ มาหนอถึงหนอพัดโถ ปฏิบัติผิดมา นานมากยี่สิบปีอายุสี่สิบถึงหกสิบ โอ้โห ว่าจะรู้ตัวก็เกือบจะตายเน่าเข้าโลงไปแล้ว เพราะฉะนั้น เรานั่งอยู่นี่พิจารณาลงไป เราไม่ต้องไปซื้อดอกมะลิอะไรอะ มาขึ้นกรรมฐานมาลากรรมฐานอ่านพระไตรปิฎกให้เข้าใจ มหาสติปัฏฐานสูตร พร้อมอรรถกถาพระสูตรเดียวเท่านั้นอ่านยี่สิบสามสิบเที่ยวขีดถูกไว้แล้วปฏิบัติตามนั้น ทิ้งทั้งหมดไม่ต้องเชื่อใครอื่น ปฏิบัติผิดตรัสให้พิจารณากลับมาท่องปะโถ ผิดหมดเลย เสียใจมากอะ ใช่ไหม แสบยิ่งกว่าชื่อคลองแสนแสบเพราะปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้าผิด และผู้มาสอนผิดนี่ได้บุญหรือได้บาปล่ะเป็นอสัตบุรุษยิ่งกว่าอสัตบุรุษไปกดอัดถังคิกสูตรดูเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย ขอให้มั่นคงในพระธรรมคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องเปลี่ยนสีเสื้อจึงจะพิจารณารูปนามได้ขอให้เชื่อตามนี้